สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเด่นดอกป่านะครับ วันนี้จะมาคุยถึง เรื่อง งานป้ายแผ่นนี้นะครับ ซึ่งงานป้ายแผ่นนี้เนี่ยเป็นงานไม้จิก นะครับ เป็นงานไม้จิกที่ความยาว เมตร60 1 เมตร 60นะครับ แล้วก็ ความกว้างสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 33 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งงานแผ่นนี้ นะครับผม มีพี่ท่านหนึ่งสั่งมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จากจังหวัดเพชรบูรณ์ก็โทรมาหา นะครับโทรมาหาว่าให้ ทำป้ายให้หน่อยนะครับ ป้ายที่ มัน ทนแดดทนฝนนะครับ เพราะว่า พี่เขาจะไปติด พี่เขาจะทำแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ จะเอางานป้ายเนี่ยไปติดแบบเหมือนกับงาน loft นะครับ ก็คือโชว์ความเป็นแผ่นไม้ โชว์ความเป็นเสา นะครับ ไม่มีซุ้มหลังคานะครับ ก็พอดีเข้ากับงานที่เราทำก็คือไม้จิกนะครับ ไม้จิกซึ่งจะมีความคงทนของเขาอยู่แล้วนะครับ แผ่นนี้ก็ ชื่อว่า ภูน้ำอ้อมแคมปิ้งนะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ น่าจะติดกับโซนของภูกระดึง เพราะว่าพี่เขาบอกว่าที่ตั้งชื่อนี้นะครับ ภูน้ำอ้อมนี่ก็เต็มตัวนะครับ บ่งบอกถึงสถานที่นั้นเลยนะครับ เพราะว่าที่ของแกเนี่ยน้ำจะล้อมเป็นห้วยน้ำล้อมรอบภูเขา นะครับ เป็นห้วยน้ำล้อมรอบภูเขา ก็น่าสนใจนะครับ บรรยากาศนี่เห็นพี่แกส่งรูปมาให้เนี่ย ก็ดีมากนะครับ บรรยากาศน่าที่จะไปตั้งแคมปิ้งนะครับน่าที่จะไปผ่อนคลาย นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพี่ของพี่แกก็เพิ่ง กำลังเริ่มสร้างนะครับ เพื่อที่จะรองรับนะครับ พี่น้องที่ชอบในเรื่องของชมวิวชมบรรยากาศนะครับ บนภู ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะนะฮะไป ใช้บริการ พี่แกได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับภูน้ำอ้อมแคมปิ้งเนี่ยมันจะเป็นภูน้ำอ้อมแคมปิ้งยาวไปเลยนะครับ ผมส่งรูปไปให้พี่แกดูพี่แกบอกว่า ขอแก้ได้ไหมนะครับ ขอแก้ให้ภูน้ำอ้อมนี่เด่นๆนะครับ ขอเป็นแคมปิ้งสองบรรทัดได้ไหมนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่แกที่ช่วยนะครับ ช่วยคิดช่วยออกแบบนะครับ ผมก็เลย มาลงตัวที่ ตัวนี้นะครับ พี่ก็บอกว่าอยากได้ต้นสนนะ เพราะว่า สัญลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ที่ของแกเนี่ยคือจะมีไม้ล้อมคือต้นสน ผมก็เลยบอก ผมก็วาดแหละวาดต้นสนไป แต่มันไม่เหมือนนะครับ มันวาดยาก ต้นสนมันวาดยากแล้วก็มันต้องมาเก็บรายละเอียดเรื่องใบเรื่องอะไรนี่โอ้เยอะแยะ ก็เลยบอกพี่แกว่าพี่ครับผมวาดไม่ได้นะผมทำไม่ได้ ผมขอเปลี่ยนเป็นอย่างที่ผมถนัดได้ไหมนะครับเป็นร่มไม้ต้นไม้อะไรเงี้ย พี่ก็จัดเลยนะครับผมก็วาดไป พี่ก็บอกว่าอยากได้ในแบบที่ ให้สื่อความหมายว่าแคมปิ้งนะผมก็ พี่ลอง search Google ดูนะแล้วส่งรูปการ์ตูนมาถ้าเป็นรูปอื่นผมจะวาดไม่ได้นะมันจะไม่เหมือนนะครับลอง เอาเป็นรูปการ์ตูนมาพี่ก็เลยส่งรูปตัวนี้มาให้นะครับผมก็โอเคก็วาดรูปนี้ก็เลยออกมาเป็นนะประมาณนี้งานแผ่นนี้นะครับก็ ขอบคุณพี่แกด้วยแล้วกันนะครับภูน้ำอ้อมแคมปิ้งนะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสนะครับผลงานของเราเนี่ย ไปฝากไว้ นะครับให้โอกาสผลงานของเราเนี่ยไปติดไว้นะครับที่ แคมปิ้งที่รีสอร์ทที่สวนที่อะไรต่างๆนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผลงานการเขียนมือนะครับของเรา ให้ไปติดไว้ให้เป็นที่รู้จักนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับภูน้ำอ้อมแคมปิ้งนะครับพี่น้องก็ อนาคตพี่แกก็จะทำแคมปิ้งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนรีสอร์ทด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังสร้าง นะครับอนาคตก็ อยากไปแคมปิ้งอยากไปชมวิวนะครับบรรยากาศภูแล้วก็มีน้ำล้อมแบบนี้นะครับก็ ยินดีนะครับพี่แกยินดีรับใช้บริการนะครับก็ จริงๆแล้วการตั้งชื่อป้ายเนี่ย มันสื่อความหมายนะครับมันสำคัญนะฮะเพราะว่าหนึ่งแหละชื่อป้ายมันบ่งบอกถึงสถานที่นั้นๆบ่งบอกถึงตระกูลนั้นๆบ่งบอกถึงเรื่องราวบริเวณนั้นนะครับอะไรที่มันเกี่ยวพันกับสิ่งที่อยู่ตรงนั้นนะครับเขาก็จะเอามาเป็นชื่อป้ายบางคนก็จะตั้งตามชื่อนามสกุลมรดก ที่ดินถ่ายกันมานะครับบางคนก็จะตั้งตามสถานที่นั้นว่ามันมีต้นโพใหญ่มันมี อย่างเช่นนี้น้ำอ้อมภูเขานะครับ หรือ ตั้งตามสัญลักษณ์อะไรที่มันเด่นๆในบริเวณนั้นนั่นก็คือชื่อของการตั้งชื่อป้ายนะครับหลายคนก็จะตั้งชื่อนามสกุลตัวเองนะครับเจ้าของที่ดินมรดกอะไรต่างๆเนี่ยให้สื่อความหมายว่าเป็นที่ตรงนั้นเป็นเรานะครับนี่ก็ของพี่แกก็ผมว่ามัน เป็นชื่อที่เพราะมากนะครับที่ผมเขียนมาก็ แล้วก็ไม่ซ้ำใครด้วยแบบนี้นะครับภูน้ำอ้อมเนี่ยก็คือแบบ เป็นชื่อที่แบบว่ามันฟังแล้วมันเพราะอ่ะมันคือมันให้บรรยากาศแบบ เย็นสบายให้บรรยากาศผ่อนคลายเลยนะบ่งบอกเลยนะครับชื่อป้ายนี้ครับก็เป็นงานป้ายไม้จิกครับก็ ความยาวแผ่นนี้อยู่ที่เมตร60นะครับกว้างสุดอยู่ที่33เซนติเมตรนะครับประมาณนั้นก็ตามรูปนะครับงานนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับก็เย็บขอบครับมีการเย็บขอบเย็บอะไรให้นะครับแผ่นไม้นี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ที่แช่น้ำอยู่นานมากไม้แผ่นนี้นะมันแช่น้ำอยู่หลายปีแล้วนะครับแล้วก็เอาขึ้นมานะครับเอาขึ้นมาแล้วก็มาผ่าแล้วก็มา ทำเป็นงานแผ่นนะครับแผ่นนี้ก็จะส่งไปนะฮะน่าจะถึงที่เลยเพราะว่าแผ่นที่มีน้ำหนักสูงแล้วก็ ไปรษณีย์เนี่ยเขาจะมีคนมารับเหมาต่อทีหนึ่งไปส่งให้ถึงที่นะครับ ภูน้ำอ้อมแคมปิ้งนะครับ ก็พี่น้องก็ มีโอกาสก็เข้าไปเช็คอินได้ครับ ก็ขอบคุณเจ้าภาพด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ เป็นคลิปที่สั้นๆนะครับเป็นการตอบแทนนะครับ ขอบคุณนะฮะ พี่น้องนะครับที่สั่งงานเรามานะครับ ก็ภูน้ำอ้อมแคมปิ้งนะครับ ก็แถวพี่น้องก็มีโอกาสไปใช้บริการนะครับ ขอบคุณครับเด่นดอกป่าก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ